โรงแรมเดอะรัสเซลตั้งอยู่ที่ย่านเมืองเก่าใน Sydney ประเทศ Australia ซึ่งเป็นโรงแรมที่มีประวัติยาวนาน และมีชื่อเสียงในด้านความหลอน โดยเฉพาะในหมู่นักท่องเที่ยวที่ชื่นชอบเรื่องลี้ลับ และผีสางต่างๆ โรงแรมเดอะรัสเซลสร้างขึ้นในปี 1887 และได้กลายเป็นหนึ่งในโรงแรมที่มีการกล่าวถึงในเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับการปรากฏตัวของวิญญาณ โรงแรมเดอะรัสเซลตั้งอยู่ในย่านที่เต็มไปด้วยอาคารสถาปัตยกรรมเก่าแก่ สร้างขึ้นเพื่อให้บริการที่พักแก่ผู้มาเยี่ยมเยือน Sydney ในช่วงศตวรรษที่ 19 และในขณะที่ผ่านมาหลายทศวรรษ โรงแรมก็ได้กลายเป็นหนึ่งในสถานที่ที่มีประวัติอันยาวนาน และเต็มไปด้วยเรื่องราวทางวัฒนธรรมและการท่องเที่ยว โรงแรมนี้เคยเป็นสถานที่พักของบุคคลสำคัญมากมาย และเป็นส่วนหนึ่งของประวัติศาสตร์ของเมือง Sydney ในปัจจุบัน โรงแรมเดอะรัสเซลยังคงมีเอกลักษณ์ที่โดดเด่น ด้วยสถาปัตยกรรมสไตล์วิกตอเรียน และการตกแต่งที่สวยงาม รวมทั้งบรรยากาศที่เป็นกันเอง แต่ที่ทำให้โรงแรมแห่งนี้มีชื่อเสียงมากยิ่งขึ้น คือเรื่องราวเกี่ยวกับการปรากฏตัวของวิญญาณ และการพบเห็นเหตุการณ์ลี้ลับ ที่นักท่องเที่ยวและพนักงานของโรงแรมต่างพูดถึงกันอยู่เสมอ โรงแรมเดอะรัสเซลเป็นที่รู้จักในวงการท่องเที่ยวว่าเป็นหนึ่งในสถานที่ที่หลอนที่สุดใน Sydney โดยมีหลายเรื่องเล่าที่เกี่ยวข้องกับการปรากฏตัวของวิญญาณ และเหตุการณ์ที่ไม่สามารถอธิบายได้ เช่น การพบเห็นวิญญาณของผู้หญิง มีหลายคนที่เคยอ้างว่าได้พบเห็นภาพของผู้หญิงในชุดเก่า ที่เดินผ่านทางเดินหรือห้องต่างๆของโรงแรม บางคนเชื่อว่าเธอเป็นวิญญาณของผู้หญิงที่เคยอาศัยอยู่ที่โรงแรมเมื่อหลายสิบปีก่อน โดยบางครั้งเธอจะเดินไปในห้องต่างๆ หรือแม้กระทั่งปรากฏตัวในกระจก ประตูที่เปิดและปิดเอง หนึ่งในเหตุการณ์ที่หลอนที่สุดที่เกิดขึ้นบ่อยครั้ง คือการที่ประตูบางบานของโรงแรมเปิดและปิดเอง โดยไม่มีใครอยู่ใกล้ๆ ซึ่งทำให้ผู้คนที่อาศัยอยู่ในโรงแรมรู้สึกหวาดกลัว เสียงกระทืบเท้าและเสียงร้อง บางครั้งผู้ที่พักในโรงแรมรายงานว่าได้ยินเสียงกระทืบเท้าและเสียงร้องในเวลากลางคืน โดยไม่มีใครอยู่ในห้องนั้น หรือเสียงที่ดูเหมือนมาจากชั้นบน ซึ่งไม่สามารถหาสาเหตุได้ การเกิดเหตุการณ์แปลกๆในห้องพัก บางครั้งนักท่องเที่ยวหรือพนักงานในโรงแรมก็พบว่าอุปกรณ์ต่างๆ เช่น ทีวี หรือไฟฟ้าในห้องพักทำงานแปลกๆ หรือมีการเปลี่ยนแปลงที่ไม่สามารถอธิบายได้ โดยที่ไม่ได้มีการทำงานผิดปกติจากระบบไฟฟ้าในโรงแรม ในหมู่นักท่องเที่ยวและผู้ที่สนใจในเรื่องลี้ลับ โรงแรมเดอะรัสเซลกลายเป็นสถานที่ที่หลายคนเลือกมาพัก เพื่อสัมผัสบรรยากาศที่มีเรื่องราวแปลกๆ เกี่ยวกับวิญญาณและปรากฏการณ์เหนือธรรมชาติ ซึ่งทำให้โรงแรมนี้มีความนิยมในหมู่นักท่องเที่ยวที่หลงใหลในประสบการณ์ที่ไม่เหมือนใคร ถึงแม้ว่าโรงแรมเดอะรัสเซลจะยังคงมีชื่อเสียงในเรื่องของความหลอนและการปรากฏตัวของวิญญาณ แต่ก็ไม่สามารถยืนยันได้อย่างชัดเจนว่ามีอะไรที่เหนือธรรมชาติจริงๆ หรือไม่ อย่างไรก็ตาม สำหรับหลายๆ คน โรงแรมแห่งนี้ก็ถือเป็นสถานที่ที่มีเสน่ห์เฉพาะตัว และเป็นที่น่าตื่นเต้นสำหรับการมาเยือน